ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
ของเยอะบ่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
ของเยอะบ่ เอารถไปด้วยบ่ล่ะ
เอารถเข้าไปด้วยได้ไหม
แต่มันต้องมาจอดตรงนี้นะพี่แม่
ฮะ
เดี๋ยวจอดนี่เหมือนกัน
บอก
ถ้าของไม่เยอะแล้วก็เอาไปก็ได้นี่ อยู่ฝั่งนู้นนะ
โอ้ อันที่ปิดประตูน่ะบอก
ไม่เยอะหรอก ถือไปได้
แม่น
อันที่อยู่ปิดประตูน่ะบอก โอ้ย ไปเทื่อนึงละปิดประตูนั่นก็ได้
อ้าวบ่
เขาปิดประตู
เออ
อ๋อ
ต้องเลื่อนประตูใช่ไหม
เล่นน้ำเมื่อย สวัสดีครับ
เหรอ เลิกแล้ว
กู
นั่งกินในหน้าห้อง แล้วเราเดินมานี่ก็ได้ มันจะใกล้กว่า อันนี้มันไกล ไปได้เมื่อยปะครับ
เมื่อยนั่งรถ
เมื่อยเลย
พอดีว่า
ออกมาในกี่โมงเลย
พอดีว่าแบต
ครับ
มันหมด
ออกมา 8 โมงกว่าเนาะ แล้วออกมาน่ะ 8 โมง
จอดสองพัก
พูดนี่เห็นครับ บอกว่าท่านทนายจะมาด้วยไหม
ใครคะ
ท่านทนายสมเกียรติจะมา
โอ้ เพิ่นมีธุระ ก็ไม่รู้เพิ่นจะตามมาหรือเปล่า
แล้วเราเดินไปที่พัก
เดี๋ยวค่อยมาเอาบ่
ครับ หรือว่าเอาไปเลยบ่แหละ
เอากระเป๋าแม่เนี่ย
เอาไปเลยเลยครับ
น้ำมิ กระเป๋าแม่ เอาไปเลยไม่ต้องมา
ไกลนะ
เบียร์
เล่นหน้าหรือเมื่อย
ถือนะ ถือแม่นะ อันนี้ของแม่กิน พี่ติ๋ว ถุงอะไรของคุณนจนาถเนี่ย
จ๊ะ
ถุงอะไร
ถุงมาให้ถุงข้าว
ไม่เอาเหรอ
เอา เอา เดี๋ยวนะ จะหยิบเสื้อออกมาก่อน
เขาจะกลับอันนี้นะ
อ๋อ
กระเป๋าไปเลย
เดี๋ยวไปดูนะ
อุ้ยโทษ
ไม่ พี่ติ๋วจะขึ้นรถตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่ ก็ต้องเอาออกไปก่อน เพราะว่าไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนมั่งเลยเนี่ย
ก็เหมือนกัน
โอเค เอาอะไรอีกไหม
นี่ถุงยาย เหลื่อมๆ นี่ ติบข้าวเฮาบ่ต้องออกเนาะ
ไม่ต้องเอาออกหรอก
ช่างหัวมันเถอะ ติบข้าว เออ
อ๋อ มันมีหมอนด้วย
ไป ตาม
อันนี้ใช่หมดแล้ว
จ้ะ ไหวเหรอ อันนั้นลากไป
อันกล้องใครเนี่ยพี่
กล้องพี่
เอา งง พี่ทำคลิปบ่ พี่ดิว
พี่ทำคลิป
ทำแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง อุ้ย ตูตาย
ติดกัดได้ไหม
ฮะ
มันมีตัวหนึ่งใหญ่กว่านี้แม่ มันลอยน้ำ
อันไหน มันบ่ครบบ่
มันสิครบ แต่มันตัว
ไป เดินไปก่อนนะคะ
กินข้าวว่าอะไรแม่
ยังบ่ได้กินแต่เช้าพุ้น
อุ้ย กินข้าวแต่เช้าพุ้นน่ะ
เออ ทำเลี้ยงมา แต่ว่ากินของขบเคี้ยวนิดหน่อย มันก็อิ่ม
แม่มามื้อนี่
มื้ออื่นก็กลับ
มื้ออื่นกลับ มื้ออื่น
เพราะว่าเอฟซีแม่มารอ
อ๋อ
ที่บ้านกกอก
อ๋อ ผมเบียร์จากวัดตอนเช้า
ใช่ค่ะ อยู่นานบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาจะ เอฟซีจะมาวันที่ 30 เผื่อเราไปเตรียมอันนั้นอันนี้เด้ อันนี้นะขับรถมานี่แล้วเมื่อกี้นี่ แล้วก็ไปเห็นอันนั้นปิด
อ๋อ เขาเรียกเขาเรียกเขาไป
แต่แม่ก็คิดว่าสงสัยเขาปิด ไม่มีใครมาเลื่อนประตู
เรียกไปตรงไหนต้นแม่
หยัง
ต้นแม่เห็นแบบเห็นที่จอดรถอยู่ด้วยแหละ
บ่ คือบ่ไปฮับจ้ะ
เพราะเพิ่งเห็นเพิ่งตื่น
โอ้ย
แล้วก็ออกมาครับ
ถ่ายเอานี่ล่ะ แม่ลูกนี่ล่ะ เอา บ่ต้องถ่ายเอาไผดอก อุ้ย เดี๋ยว เบียร์ เบียร์ หมา โอ้ย มาถึงตั้งนาน ถ้าเข้าไปก็เจอแล้ว อ๋อ นี่ไง นี่ถึงแล้วค่ะ ถ่ายก่อนด้วย เลื่อมตา หุย นี่ 01 ด้วยค่ะ สีสวยงามค่ะ
เดี๋ยวเราเขามาเปิดทางไหนเพื่อเดียวครับ เขาไปนี่แล้วแม่แล้วล้อของ
อ๋อ เขาถึงให้ชื่อระเบียงเคียงน้ำ สระน้ำอยู่ข้างหน้า เป็นระเบียง
สวัสดีค่ะ
นั่งพักผ่อนก่อน มา แม่จำลอง
สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้น
พี่แอนมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะ
เดินทางเป็นไงบ้าง
หืม
เดินทางมาเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ไม่เป็นอะไร
นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
รถมันอันนั้น
นั่งก่อนค่ะ จะเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำในห้องแรกก่อนก็ได้ค่ะ ห้องน้ำห้องแรกก่อนเลย
แบตมัน
จ้ะ
แบตเก่า ก็เลยซื้อแบตใหม่
อ๋อ อันนี้คือ
ก็เลยช้า
เหนื่อยไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะแม่ เดี๋ยวพี่ติ๋วเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ พี่แอนเข้าห้องน้ำห้องแรกก่อนก็ได้
ทำถึง 8 ก่อนไหม
จ้ะ
ยังไม่ถึง
แม่เอาหน่อย
ตัวแดดเนาะ
แดด
แดดส่อง ทางนี้เป็นแดดส่องตอนเย็น
แม่นอยู่
เบียร์มองมาส่องทางนี้ดิ
ส่องทางไหน
เดี๋ยวเปิด นางไม่รับสาย
ตัวหน้าต้องเล่นตั้งคนแล้วนะ ยังปวดแขนอยู่เลย ไปลอยน้ำมา
เล่นน้ำไปแล้วเหรอ
เล่นแล้ว
เล่นไปแล้ว เห็นถ่ายอยู่
นี่ตุ๊กปลา โอเคทุกคน แล้วก็
คุณนุชเอาวางก่อนดีกว่า
นะครับ
ยกมาบ่ซะ ยก
พี่ดัมมี่ เมื่อกี้พี่ทนายโทรมา
กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน
ท่านทนายมาพรุ่งนี้
หนูไม่รู้ หนูก็เลยบอกไปว่า หนูบอกพี่ดัมมี่อยู่ว่า ให้ชวนพี่ทนายมา
ทำอะไร
ค่ะ วาเลน วาเลนโทรติดต่อยายส้มให้
ทำที่ไหน เมื่อคืนนี้เหรอ
แขกมา
ใช่
เข้ามาด้านหลังแล้วไม่มีกุญแจเปิดห้องอ่ะ ให้ยายส้มเอาเด็กมาเปิดกุญแจให้หน่อย
มาเปิดที่เพลงอ่ะ
นี่มีเบอร์ระเบียงสองไหมล่ะ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ
ใช่